Confirm ทุกข่าวลือที่เคยมีมานะครับผมกับ Samsung Galaxy S25 Edge ครับก็ต้องบอกเลยว่าคำว่า Edge เนี่ยไม่ได้ยินกับ Samsung มานานมากๆอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแต่ก่อนมันเป็นของคู่กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ Samsung Galaxy Note Edge ซึ่งเป็น Samsung Note รุ่นแรกที่ Galaxy เนี่ยทำออกมาเป็นจอโค้งเนาะเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้ตัว Galaxy เนี่ยดูมีลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างงี้คือตอนนั้นอ่ะใครมีถือไว้ก็คือ feel แบบคนถือ Galaxy Z Fold ตอนนี้เลยอ่ะคือมันดูเป็นนักธุรกิจมันดูแบบโอ้โหว้าวมากอะไรมากดูนำสมัยดูเทคโนโลยีสุดๆอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นใช่ไหมมันก็จะมีตัว Samsung Galaxy แบบ S6 S7 อะไรเงี้ยตามมาซึ่งจะมีพวกจอแบนที่เป็น Galaxy S ปกติอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะมี Galaxy S แล้วตามด้วยเลขรุ่นเนาะแล้วก็คำว่า Edge เนี่ยจะตามหลังสำหรับรุ่นที่เป็นจอโค้งแต่น่าแปลกที่ว่าหลังจากรุ่นที่ 8 มาแล้วครับผมคำว่า Edge เนี่ยก็ถูกยกเลิกในการใช้งานไปเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่า Samsung Galaxy แทบจะไม่ค่อยได้มีแบบจอโค้งแล้วอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งครั้งนี้เป็นการเอาคำว่า Edge กลับมาใช้ใหม่ในตัว Samsung Galaxy S25 Edge แต่เป็น Edge ที่ไม่ใช่จอโค้งแต่เป็นการทำให้มันบางลงเล็กลงแต่ประสิทธิภาพนี่บอกเลยว่าเกินตัวแน่นอนไปสรุปกันดีกว่าเพราะว่าสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Galaxy S25 Edge เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะจุดเด่นหลักๆของโทรศัพท์ตัวนี้ที่เต้ชอบมากๆเลยคือกล้องเนาะกล้องที่มันมีความละเอียดถึง200พิกเซลอะแต่เป็นแค่เลนส์แบบปกติอะไรอย่างงี้เนาะคือเขาได้สเปคกล้องจากรุ่นพี่ที่เป็น Ultra มาใส่ตัวนี้แต่ว่ากล้องอีกตัวนึงที่เป็น Ultra Wide เนี่ยก็เป็น12ล้านพิกเซลเหมือนเดิมเหมือนกล้อง Ultra Wide ของรุ่นปกติทั่วไปอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เต้ชอบก็คือว่าเขาใส่ความเป็นแบบ professional มาในเลนส์เลนเดียวเลยไว้ข้างบนอะไรเงี้ยเนาะแล้วอีกอันนึงก็เป็นแบบเลนส์ Ultra Wide ที่เราจะถ่ายวิวถ่ายอะไรก็ได้อะไรเงี้ยน่ะข้อดีของการมี200พิกเซลเอาไว้ในโทรศัพท์นะมันก็คือว่าเวลาเราถ่ายรูปความคมชัดหรือแม้แต่การซูมอะไรเงี้ยมันจะสามารถซูมได้แคบขึ้นและรายละเอียดเนี่ยมันจะไม่หายไปนี่ก็คือข้อดีอันนึงนะครับที่เขาอัดเอาไว้ในตัวมือถือตัวนี้นะฮะและอีกอันนึงที่เป็นจุดขายหลักของเจ้าตัว Galaxy S25 Edge เนี่ยก็คือความบางของเขานะครับผมบางถึง 5.8 มม นะครับผมซึ่งมันเป็นมือถือที่บางมากๆในช่วงนี้นะถ้าไปเทียบกับ iPhone 17 Air ที่เป็นข่าวลืออยู่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าบางที่สุดเท่าที่โทรศัพท์อื่นๆในเครือ Galaxy เนี่ยผลิตออกมาแล้วอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราพกมือถืออะไรไปอย่างเงี้ยการมีโทรศัพท์ที่เบาอ่ะมันจะทำให้เราเวลาเราถือเราไม่ค่อยเมื่อยเว้ยหรือว่าการใส่กระเป๋าอะไรพวกนี้มันจะไม่ถ่วงให้เรารู้สึกว่ามีมือถือทั้งทีทำไมต้องมีมือถือหนักๆใช้แค่นี้ก็ได้อะไรแบบนั้นและส่วนเจ้าตัวกรอบของ Galaxy S25 Edge เนี่ยก็เป็นการใช้ไทเทเนียมนะครับผมที่เอามาแทนอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมเนี่ยมันก็มีความทนทานแหละแต่แค่ว่าความทนทานของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับความหนักซึ่งตรงนี้เขาก็จะเน้นดีไซน์ที่มันบางเฉียบใช่ไหมครับแล้วก็ความทนทานที่มันอาจจะต้องการแบบความทนทานค่อนข้างสูงนิดนึงเขาเลยเลือกใช้ไทเทเนียมนะครับผมมาเป็นกรอบชนิดนี้นอกจากน้ำหนักจะเบาแล้วความทนทานก็ยังใช้ได้อยู่และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับผมที่เต้สรุปมาให้ฟังเนาะไม่รวมกับตัวกันน้ำ IP68 หรือว่าการรับประกันการอัปเดตซอฟต์แวร์ถึง7ปีซึ่งสเปคอื่นๆนะก็เทียบเท่ากับรุ่นพี่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็มีแค่อันเดียวที่เต้รู้สึกว่ามันก็จริงๆเขาน่าจะให้มาเท่าพี่ๆเขาเนาะคือตัวแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่เนี่ยของตัว Samsung Galaxy S25 ตั้งแต่ตัวธรรมดาขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ 4,000 มิลลิแอมป์เนาะแต่อันนี้เขาให้มาประมาณ 3,900 ทำไมถึงไม่ขยับเป็นน้อยแค่แบบร้อยเดียวอ่ะก็ไป 4,000 แล้วเข้าใจไหมซึ่งมันวางจำหน่ายนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศแน่ชัดว่าจะวางจำหน่ายที่ประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่าก็จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมเป็นต้นไปก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทาง Samsung ประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาหรือเปล่านะครับส่วนตัวเนี่ยเต้ให้คะแนนแบบประมาณแบบ 8.5 เต็ม 10 เลยนะคือที่ให้ 8.5 เนี่ยเพราะว่า ฉันรู้สึกว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy ตัวเนี้ยมันมีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ ความบางความเบา แล้วก็สเปคที่เขาอัดแน่นมาให้ในราคาที่soft ลงกว่ารุ่นพี่ๆเขาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ Samsung เนี่ยอยากให้มือถือในรุ่นของ Galaxy เนี่ยจับต้องได้ง่ายขึ้นเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นในราคาที่เอื้อมถึงง่ายขึ้นด้วย แล้วคุณมีความคิดยังไงกับมือถือรุ่นนี้บ้างครับ สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเต้ไว้เพื่อติดตามสิ่งที่น่าสนใจต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมitisTAE และดูแล้วมาเล่าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย